ถึงฉันหน้าตาไม่ดี
เอาเผ็ดไหมอ่ะ หนูไม่รู้ว่าพี่กินเผ็ดหรือไม่เผ็ดน่ะ
เอาเป็นว่า กูไม่กินแล้ว
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ
กู
ไม่เป็นไรหนูจะได้ไม่เหนื่อย
กิน
เขาอยากกินก็ไม่ซื้อให้เขาหน่อยเรื่องมากไปเถอะ
เอาแม่ค้าร้านเข็ดนี่ก็ได้ไป
โถ
โอ้โห
เอามาไม่มาดีแล้วค่าหลังลงลิเกมี
สโหน
จ๋า
วันนี้พี่ก็บอกตรงๆเลยจะไม่อ้อมค้อมแล้วเพราะพี่เนี่ยเก็บเงินได้ ต้อง80 บาทแล้วนะ
ฮะ
ทำงาน
สะเดา
3 ปี
ไปเถอะ
เฮ้ย มึงอะสะเดาเอาแต่สโหนอีนั่นเผลอแป๊บเดียวจะเป็นนางเอกซะแล้วใช้ซื้อแต่กะเพราอย่างเดียวแหมเรียกนางเอกสะเดามึงอยากเป็นสโหนที่ท่าโถอีเฟือน
ไม่ใช่
อีเฟือนจริงๆ
จะบอกว่าสะเดาจะไปแล้ว
ก็เดี๋ยวแม่รอ ให้สนอกพูดจนจบก่อนเด้อ
สนองพูดไวสะเดาจะพาไปแล้วเนี่ย
คือพี่แผนน่ะ
ก็บอกแล้ว
รักสโหนจ้ะ
รักสนอ
จ้ะ
ตายแล้ว
ถ้าสโหนรับรักพี่นะเงิน80 บาทที่เก็บมา3 ปีนะพี่ให้หมดเลย
อ๋อ โอ้เห็นสนอมีค่าแค่80 บาท โถ 80 บาทก็ดีดีกว่าไม่มีเลย
จ้ะ
ฉันขอบคุณพี่นะ
จ้ะ
ที่พี่อุตส่าห์มอบความรักให้กับสนอโบราณเขาว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ จริงจ้ะจริงจ้ะ
คือว่าจะไปหรือยังสนอ
แต่ว่าต้องรักเราแน่ ยังไงยังไงเขาต้องเต็มใจรักเราอยู่แล้วเพราะเรามีเงินตั้ง80 บาท80 บาทซื้ออะไรได้ตั้งเยอะ
ฉันเป็นผู้หญิง จะมาพูดจา แบบรักๆคล้ายๆกับผู้ชายมันก็ไม่ถูกไม่ควรใช่ไหม
จริงจ้าจริงจ้า
คือว่าเอางี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าสโหนผู้นี้ มีความรักข้างใดเป็นครั้งแรก
จ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวสโหนจะบอกกับพี่แผนคนแรกเลยก็แล้วกัน
จริงนะ โอ้ยอย่างนี้ค่อยมีความหวังขึ้นมาหน่อยเงิน80 บาทกูเริ่มมีค่าแล้ววะ โอ้ย
ถ้างั้นไปสโหนไปซักผ้ากัน
จ้ะ
ไป
จ้ะบ๊ายบาย